โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับก็ห่างหายกันไปนานนะก็กลับมาแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะอัพคลิปลงให้ทุกวันเลยนะครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกสคริปต์เหมือนเดิมนะครับโดย map ที่ผมจะมาแจกในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ map Blox Fruits นั่นเองนี่ครับผมก็สำหรับใครเนี่ยที่เพิ่งมาใหม่และยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสคริปต์ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผมก็วิธีการเอาสคริปต์เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับอ่ะจะเป็นไงนะครับเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับสคริปต์เนี่ยจะโหดไหมนะครับผม ก็ขอคนละหนึ่งติดตามด้วยนะนี้ก็จะลงเป็นทางหน้าของช่องรองผมเองนะครับทุกคนอ่ะ ไปเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเอ้ยขออภัยด้วยนะทุกคน อ่ะนี่นะครับผม ก็สคริปต์ตัวนี้นะครับเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์นะครับทุกคนเนี่ย สามารถที่จะเอาจากใต้คลิปผมได้เลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของสคริปต์ทางค่ายของ Quantum เอ่อ โอ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะครับ Project นะครับผม ก็สำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับ เป็นสคริปต์ที่ทำได้แทบทุกอย่างเลยนะทุกคน อ่านี่นะครับผมอืมหลังจากที่ทุกคน run เสร็จนะครับ ก็ไม่มีคีย์นะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เอ้ย ผมมันจะพูดวกวนมาไปเยอะหน่อยนะทุกคน คือไม่ได้อัดคลิปโคตรนานนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ถ้าพูดแบบติดๆขัดๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการ auto farm นะ อันนี้ก็จะเป็น quest แบบ Halloween event นะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือมันหมดอีเวนต์หรือยังนะครับทุกคน แบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น main farm นะครับ ก็จะเป็นการฟาร์มแบบหลักๆนะครับผม สามารถเออเลือกอันนี้ได้นะครับ เลือกอุปกรณ์ในการ auto farm ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น melee sword หรือว่า Blox Fruits นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลือกฟังก์ชันในการฟาร์ม ก็จะเป็นแบบรับ quest ไม่รับ quest แล้วก็ตีมอนใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเออแบบรับ quest นะครับผม นี่เห็นปะ คือตอนแรกผมอยู่เกาะแรกใช่ปะอันนี้ผมเขาเรียกว่าอะไรมารับกดแบบฟาร์มแบบรับ quest นะครับผม ก็ตอนนี้เวลผม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็ <coughs> มันก็น่าจะไปรับให้ประมาณนี้นะครับ ดูดิว่าปรับ speed ได้ไหมนะครับทุกคน อ่าสามารถปรับ tween speed ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการแบบ เออเคลื่อนตัวเร็วๆอย่างนี้นะครับ ลองปรับดูได้นะ ถ้าเกิดมัน bug ๆนะครับ ก็ปรับเหมือนเดิม สองร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น take quest ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีสถานะบอกว่า เออ accept quest for bone หรือว่า cake นะครับ ก็ใครเนี่ยที่จะตีแบบพวกฟาร์มกระดูก หรือว่าตีแบบ ทำเผ่าโมจิ วี สอง นะครับ ใช่ เอ้ย ไม่ใช่เผ่าดิ เออ โมจิตื่นนั่นแหละนะครับ มันก็จะรับ quest ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น auto bone นะครับ ก็จะเป็น auto auto bone นั่นแหละนะครับ แล้วก็ auto random surprise นะครับ แล้วก็ auto play auto try luck นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีฟาร์มคาตาคุริด้วยนั่นเองนะครับ อ่านปะ รับ quest ให้ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูสิคือนี่เห็นปะมันก็จะต่อยให้เราประมาณนี้นะ อ่านี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็จะแบบฟาร์มก็ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับทุกคน ก็เปิดได้ชิวๆเลยนะครับ เป็นสคริปต์ที่แบบ Blox Fruits แบบช่วงนี้สคริปต์ Blox Fruits มีแต่มี key ใช่ป่ะแต่นี้ไม่มี key นะครับ ผมคิดว่าโคตรข้างดีเลยนะครับทุกคน ก็อ่าเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ อืมปิด auto farm เห็นป่ะตัวมันก็จะหยุดให้ประมาณนี้นะครับ ไม่มี bug ไม่มีหลอนแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มคาตาคุรินั่นเองนะครับ นี่ auto dodge king ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีฟาร์มแบบ material ด้วยนะ เลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรนะครับ นี่เห็นปะ Fish Tail นะครับ mini truck นะครับผม Thailand Farm ก็สามารถฟาร์มได้นะครับ auto summon kill Thailand นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมีฟาร์ม chest อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มกล่องนะครับผมสำหรับใครเนี่ยที่ไม่มีตังค์นะ ก็เห็นว่ามันก็จะ warp ไปแบบเก็บกล่องให้เราประมาณนี้เลยนะทุกคน ชึบอ่าพอนะครับ Stop if item ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหยุดหยุดเก็บกล่องเมื่อได้ถ้วยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม setting นะครับ ก็จะเป็น setting ในการฟาร์มนะครับนี่ Start Bing ก็คือรวมมอนนะครับ ตีรัวนะครับ Attack Mob Attack Player ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโจมตีผู้คนนะครับผม ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเดินบนน้ำนะ Walk on water นะครับผม แล้วก็ย้ายเซิร์ฟเมื่อมีแอดมินเข้ามาในเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ anti เอ เอฟ เค ก็คือ เอ เอฟ เค แล้วก็ไม่โดนไม่โดนเตะนั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น sub farm นะครับ อันนี้ก็จะเป็น world farming ก็จะคือ auto ไปโลกสองนะนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น quest นะครับ Saber auto quest Saber บาทิโร่นะครับ แล้วก็ auto เอาดาบยามะนะครับ แล้วก็จะเป็นดาบเรนโกคุด้วยนะครับเรนโกคุนะครับผม อันนี้ก็จะมี auto ตี Elite Hunter นะ นี่เห็นปะเปิดทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับทุกคน แล้วก็จะมี auto ตีโรงงานนะครับ เอ่อโจรสลัดบุกปราสาทนะนี่ก็จะเป็น auto เคียว Dark Code ก็มีนะครับ Curse Captain Open Color Page นะครับ To form ไอ พี Inda อันนี้น่าจะเป็นตีบอสแอดมินนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มฮาคิสังเกตนะครับนี่ เอ่อ observation hopping ก็ย้ายเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ auto dummy training นะครับทุกคน ก็มันก็จะเป็นแบบภารกิจอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ลองลองไปปรับดูนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits บางฟังก์ชันผมก็อาจจะไม่ค่อยรู้ด้วยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น teleport to village ก็จะเป็นแบบ warp ไปแบบเกาะลับนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคิซุเนะอีเวนต์นะครับ นี่ teleport to อันเนี้ย to อะไร shrine เหรอ shrine เหรอ เออ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ แล้วก็ auto collect Asura Ember นะครับ trade กับ Asuri Asuri เหรอ เออ นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น auto ตกปลานะครับ นี่ auto open fish index นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเปิดดู index แบบ เออ นั่นแหละ แล้วก็ auto ตกปลานั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็น player นะครับผม ก็จะเป็นสถานะของเรานะ ก็จะมีบอก เออเขาเรียกว่า นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบอะไรวะ ประมาณว่า status นั่นแหละนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น auto up stat ให้เองนะครับ นี่ผมตั้งค่าไว้ สิบหก ใช่ไหม ผมจะอัพ melee นะครับ ก็เปิด melee นะครับ เหมือนมันตันหรือเปล่า ไม่แน่ใจเออ นั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ปรับเป็นหนึ่งก็ได้นะครับทุกคน เขียนเลขหนึ่งชึบ เออ นั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นโปรมองดูผู้เล่นนะครับ มองผู้เล่นได้ มองเกาะได้นะครับ มองผลไม้นะครับผม ก็น่าจะเป็นผลปีศาจนะที่คิดว่านะครับ มันก็เป็น chest นะครับ chest ก็คือกล่องนั่นแหละนะทุกคน แล้วก็ barrier นะครับ barrier ก็จะเป็น barrier นั่นแหละนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์นะครับ กด refresh ได้หนึ่งทีนะครับ ก็จะเป็นบอกสถานะว่าเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ เกาะลับไม่เจอนะครับ ก็ moon phase สามทับห้านะ server time นะครับ ก็จะมีเวลาเซิร์ฟเวอร์ ก็กด refresh ได้เรื่อยๆนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น refresh เอ่อ player status นะครับ ก็นี่โบโลเหลืออะไรเนี่ยสิบนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ready cost เออ นั่นแหละนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น fruit in stock นะครับ ก็จะเป็นแบบพวกผลไม้ปีศาจที่กำลังขายอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็จะมี Dragon Update ด้วยนะครับ นี่ Auto White Belt Auto Purple Belt ก็คือเข็มขัดนั่นแหละนะประมาณนี้นะครับทำได้หมดเลยนะ ผมแบบเชื่อโคตรสุดยอดอะทุกคน นี่ครับ Dino Hood นะครับครับ T-Rex School นะครับ เออ ประมาณนี้ แล้วก็ลงดันได้ด้วยนะครับ ก็สามารถลงดันได้หมดเลยนะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็น นี่ดูได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย สามารถทำผลตื่นได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน นี่ Fruit Info นะครับ Normal Shop อันนี้ก็เป็นรายละเอียดผลปีศาจปะเออ Open Advanced Shop อืม ประมาณนี้ auto สุ่มผลปีศาจนะครับ auto เก็บเข้าคลังให้ตัวเอง ประมาณนี้เลยนะครับ อืม Teleport to Advanced Fruit Dealer เออ ประมาณนี้แหละนะ อันนี้ก็จะเป็นเผ่าปะเออ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ Top up Grade Tree นะครับ เออ พอพอชิบหายแล้วไม่ทันแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกทำเผ่า วี สาม อะไรประมาณนี้นะครับ วี สาม วี สี่ อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ Travel อันนี้ก็จะเป็นโลกหนึ่งไปโลกสองไปโลกสามอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับทำเผ่าก็ auto upgrade gear auto active เออ นั่นแหละ evo เผ่านะครับ อืม TikTok Shop ก็ อันนี้ก็สามารถซื้อของทางไกลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบทุกอย่างเลยนะครับประมาณนี้ เอ็ม ไอ เอส ซี นะครับ ก็สามารถย้ายเผ่า เอ้ย ย้าย ย้ายทีมไปทีมแบบทหารเรือได้นะครับ แล้วก็ walk speed ก็คือปรับความเร็วในการเดิน แล้วก็ jump power ก็ความเร็วในการกระโดดนั่นเองนะครับทุกคน อันนี้ aimbot ก็ล็อกเป้านะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ X-ray vision นะครับ ก็มองทะลุนั่นแหละนะครับทุกคน Redeem all code ก็ใส่โค้ดทั้งหมดในเกมนะครับ ประมาณนี้เลยนะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าทุกคนชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เว็บผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ